กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการ Vintage Hit Song นะครับ อย่างที่บอกไปในเบรกที่แล้วนะครับ ว่าเขาไปค้นพบเจอปลาเทโพมาแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเบรกนี้เราจะมาว่ากันด้วยลักษณะของปลาเทโพว่าเอ้ยเป็นแบบไหนอะไรยังไง
อืมค่ะ
นะรายละเอียด detail ของเขาเดี๋ยวให้คุณส้มมาว่ากันว่ายังไงนะครับปลาเทโพเป็นปลายังไงบ้าง
อืมค่ะ ปลาเทโพเป็นปลาไม่มีเกล็ดขนาดใหญ่ ดูเหมือนจะเป็นที่รู้จักกันทั่วไป และมีชุกชุมในลำน้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำติดต่อของภาคของภาคกลางที่กรุงเทพ
ครับ
นนทบุรี อยุธยา ลพบุรี และแม่น้ำแม่กลอง ที่บ้านโป่ง
ครับ
รูปร่างของปลาเทโพคล้ายกับปลาสวาย
อืม
ซึ่งเป็นปลาในสกุลเดียวกัน
ครับ
เนื้ออร่อย
อืม
มีผู้ชอบรับประทานกันมากจนได้ชื่อว่าแกงเทโพ ปลานี้สามารถอยู่ในพื้นที่จำกัดได้
อืม
จึงมีผู้นำมาเลี้ยงในบ่อสำหรับขายแต่ไม่ปรากฏว่ามันวางไข่ในบ่อยังข้อนี้ยังมีผู้สงสัยขนาดใหญ่ที่เลี้ยงไว้ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร
สามสิบเซนติหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับขออภัย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เจ้าปลาชนิดนี้เนี่ยก็มีจุดสังเกตอาจจะคล้ายๆปลาสวาย
อืมค่ะ
นะฮะแต่ก็คือมีจุดดำเหนือเหนือครีบครีบอกนั่นเองที่จุดสังเกตที่แตกต่างนะแล้วก็มีหลังเป็นสีเงินปนเทาหัวเขีหัวเนี่ยสีเขียวอ่อนนะฮะแล้วก็ช่วงท้องเป็นสีสีเงิน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืมนะอันนี้คือจุดแตกต่างกับปลาสวายนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่รูปทรงคล้ายๆกันนะถ้าเห็นจากในรูปก็จะอาจจะคล้ายๆกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมไซส์ก็คงใกล้ๆกันนะนะแต่ผมส่วนตัวก็ไม่เคยทานนะฮะเคยทานไหม
ค่ะ อืมค่ะ ไม่เคยอะค่ะ แต่เขาบอกว่า แกงเทโพที่อร่อยก็คือต้องมาจากเนื้อปลาเทโพ โดยเฉพาะท้องมันจะมีมัน ท้องมันของปลาเทโพเนี่ยจะทำให้เพิ่มรสชาติของแกงเทโพค่ะ
อืมอืมใช่ก็คือจุดเด่นของเขาเลยว่าง่ายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปของรายการว่าแกงเทโพนี้ยังไงต่อนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ไปพักฟังเพลงกันก่อนสักครู่ครับ